โอเคครับผมก็ต้องอยู่กับผมช่อง Quartum JG นะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ครับเราเอาน้อง T-Max ออกมานะครับผมเพื่อที่จะเดินทาง ไป หาดใหญ่นะครับผมโอเคก็ตอนนี้นะครับ ผมก็เดินทางออกจากกรุงเทพนะครับผมเป็นเวลาตอน สิบโมงนะครับตอนนี้เราก็อยู่แถวๆช่องช่องนนทรีนะครับ กำลังจะเดินทาง ไปทางพระรามสองนะครับเราเลือกเส้นทางทางพระรามสองนะครับ เป็นเส้นที่วิ่งยาวๆสบายๆนะครับโอเคเดี๋ยว ต้องบอกก่อนว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะฮะที่ เราจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับผมขับจากกรุงเทพไปหาดใหญ่นะครับระยะทางนะครับถ้าไปถึง หาดใหญ่นะครับก็อยู่ประมาณเก้าร้อยหรือว่า เกือบเกือบพันโลนะครับผมอันนี้เป็นครั้งที่สองนะแต่ครั้งแรกเนี่ยผม ได้เอาเจ้า M Slash นะครับผมเคยขับลงไปแล้วนะครับ M Slash นะครับใช้ระยะเวลาในการขับขี่นะครับผม อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมงนะครับตาม จี พี เอส เลยนะครับยืนพื้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมก็เพราะมันทำได้แค่นั้นนะฮะ แต่ว่าเจ้า T-Max นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว ห้าสามศูนย์นะครับเป็นปีสิบสี่นะครับผมก็ อัตราเร่งก็จะมีความเร็วที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถทำความเร็วได้มากกว่าเจ้า M Slash นะครับผมแต่ว่าในแมปเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสิบหกชั่วโมงนะครับผม ก็ จากที่วางแผนไว้ก็อาจจะ ทำเวลาสักนิดนึงนะครับผมขอสักอยู่ประมาณสิบ สิบห้าชั่วโมงหรือว่าประมาณสิบสี่ชั่วโมงกำลังดีนะครับมันไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับตอนนี้เราก็ออกมาเส้นพระรามสองแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้า อ่า เลยในส่วนของเขาเรียกว่า แถวสมุทรต่างๆมาแล้วนะครับก็ตอนนี้กำลังจะเข้า เส้นเพชรบุรีนะครับก็ ขับยาวๆนะครับตอนนี้ ถนนก็กำลังสร้างอยู่นะครับตรงนี้ เราก็อยู่แถวๆเข้าเพชรบุรีมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะพักแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับนะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตเพชรบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางไป แวะเติมปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดพักจุดแรกของเรานะครับผม เส้นทางลงใต้อีกยาวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เจอปั๊มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าปอตอทนะครับผม แถวเพชรบุรีนะครับผม เพื่อที่จะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ อันนี้เราจะจริงๆน้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเติมไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะยิงยาวนะครับผม เข้าเส้นประจวบ แต่ว่าเดี๋ยว เราตอนนี้ต้องบอกว่ารถเราเติม อี ยี่สิบ นะครับ
อี ยี่สิบเต็มถังครับผม
ข้อ ข้อดีของเจ้า T-Max ก็คือ ถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าที่เรานั่งเลยครับ เติมง่ายนะครับผม อันนี้ก็มัดกระเป๋าด้านหลัง เดี๋ยว อ่า เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพัก <coughs> ทานข้าวกันนิดนึงครับ ผม จะไปทานแถวเซเว่นนะครับ เหมือนมีข้าวร้านไก่ทอดนะครับ หาดใหญ่ เมื่อเราจะไปหาดใหญ่เราก็ต้องกิน ของที่ขึ้นชื่อหาดใหญ่ก็คือ ข้าวเหนียวไก่ทอดนะฮะ อันนี้ครับ นี่น้ำด้านหน้าเราเนี่ยเอง เดี๋ยวเรา แวะกินกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเก็บที่นอนอีกรอบหนึ่งนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผม ก็ ลืมกดอัดมานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เส้นประจวบกันแล้วนะฮะ ก็ยิงยาวๆครับ ต้องบอกว่า เส้นประจวบนะครับ ก่อนถึง อ่า เข้าจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นเส้นที่เรียกว่ายาวที่สุดใน อ่า เขาเรียกว่าประเทศเลยก็ได้นะครับ เป็นเส้นที่ใช้ระยะทางในการวิ่ง บอกเลยว่าคนที่เคยนั่งรถทัวร์นะครับผม หรือว่าพารถส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ คุณหลับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ ยังไม่เลยนะครับ เป็นจังหวัดที่ระยะทางไกลมากๆครับ ตอนนี้เราก็ทำความเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ใกล้กับ ชุมพรนะ นะ มีสัญญาณบอกแล้วนะครับว่ามีป้ายชุมพรอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ยังไม่ใช่เป็นเขตชุมพรนะ วันนี้ก็ ขอวิ่งยาวๆไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เจอป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชุมพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ว่าเราอยู่ในเขตที่ รอยต่อเข้าชุมพรนะเป็น จังหวัดแรกของภาคใต้นะครับ ก็ ก็ต้องบอกว่ายังเหลือหลายจังหวัดครับที่เราต้องผ่านนะครับก็การเดินทางครั้งนี้ถือว่า ชิวๆครับผมเรายืนพื้นอยู่ประมาณร้อยสี่ ร้อยห้านะครับบางจังหวัดอาจจะมีการขับขี่ด้วยความเร็วเพิ่มเติมนะแต่ว่า ไม่แนะนำให้ขับขี่ด้วยความเร็วนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยแต่ว่าเราจะดูระยะเวลาครับตอนนี้ก็ อยู่ชุมพร ใช้ระยะเวลามาถือว่า อ่า เยอะเลยนะหลายชั่วโมง เดี๋ยวจังหวัดต่อไปนะครับที่เราจะ ขับผ่านก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งครับที่เป็นจังหวัดหัวเมืองใหญ่ภาคใต้นะครับ เป็นป้ายของจังหวัด นี้ครับสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับ เป็นจังหวัดที่ หัวเมืองอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ อันนี้ก็ ช่วงเริ่มเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำเวลานิดนึงครับ บอกเลยว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่าย แบบจุดหมายต่างๆนะเพราะทริปนี้เรา ทำ ระยะเวลาในการขับขี่บอกเลยว่าการลงใต้ปกติเขาจะลงกันประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเราวันเดียวยิงยาวนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าใช้ระยะเวลาประมาณเก้าชั่วโมงกับสิบชั่วโมงแล้วนะครับ โอเคยังลุยต่อได้ฮะ ไปกัน ตอนนี้ครับแสงก็เริ่ม หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเข้า เขตของจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นจังหวัดหัวเมืองอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ต้องขับผ่านครับ ก็ จากจุดที่ผมอยู่นะครับก็ต้องผ่าน ไปอีกไกลนะครับเพื่อที่จะผ่าน ทุ่งสงนะฮะ ในเขตที่เป็น ทางผ่านนะครับอาจจะ มีการมึนๆหน่อยนะครับ บอกเลยว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่น่าวิ่งมากๆเลยนะครับเป็นเส้นที่ถนนใหญ่นะครับแล้วก็ ไฟใหม่หมดเลยตอนที่ผมเว็บสแลชมานะครับเส้นนี้ยังไม่เสร็จนะฮะบอกเลยแต่ตอนนี้ก็ ถนนสบายมากนะครับขับชิวๆครับแล้วมันมืดแล้วนะครับ ก็ต้อง ค่อยๆขับนะครับตรงนี้ ปลอดภัยนะครับ เหมือนรถจะเริ่มติดนะแต่ไม่มั่นใจว่าติดเพราะว่าไม่มั่นใจว่าติดจากอะไรนะเดี๋ยวค่อยๆไหลไปนิดนึงนะไม่รู้ว่ามีด่านหรือเปล่านะครับ ท่อดังได้ โอ้ไม่ใช่นะครับ อ่าตอนนี้มีอุบัติเหตุนะครับผมก็เลย มีการติดแถวแถวทุ่งสงนะฮะอันนี้ก็ โอ้โห ชัดเจนครับ กระบะพลิกครับผม โอเคไงก็ ลุยกันต่อครับผม เวลามีจำกัดครับช่วยเขาไม่ได้ โอเคครับตอนนี้เราก็ขอตัดมาที่ จังหวัด พื้นฐานแล้วเลยนะครับ ก็เข้าเขตของ จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ก็ ต้องบอกว่าจังหวัดสงขลากับอำเภอหาดใหญ่นะครับเป็น จังหวัดกับอำเภอที่แยกตัวจากกันนะเป็นจังหวัดที่ไม่ได้มีอำเภออยู่ในจังหวัดแต่จะแยกมานะก็เลยทำให้มีระยะห่าง นะครับของสงขลากับหาดใหญ่ ตอนนี้เราก็ ยิงยาวๆครับก็ต้องบอกว่า น้ำมันครับเราเติมมา ในระดับหนึ่งมาแล้วนะ โอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่ในเขต สงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าระยะทางที่เราขับมาทั้งหมด นะครับผมก็จะอยู่ประมาณเก้าร้อยแปดสิบกว่ากิโลนะครับถ้าถึงบ้านผมนะครับ ก็ยืนพื้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับตามระยะทางนะครับเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลนะครับถึงบ้านผมนะ ก็เราเดินทาง ออกจากหมู่บ้านนะครับ ที่กรุงเทพนะมาถึงหาดใหญ่นะใช้ระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมด สิบสามชั่วโมงนะครับผมถือว่าเร็วกว่า Google Map นะครับที่ให้ระยะทางมาประมาณ สิบหกชั่วโมงนะครับก็คือเร็วกว่าสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ เราใช้น้ำมันไปทั้งหมด ห้าถังนะครับรถเติมเป็น อี ยี่สิบทั้งหมดเลยนะครับ ค่าน้ำมันทริปนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าวิ่งเท่ากับรถยนต์เลยนะครับระยะทางแล้วก็น้ำมันที่ใช้นะครับแต่โชคดีตรงที่เป็น อี ยี่สิบ นะครับ ก็ ถ้าใครที่กำลังจะเดินทางมาหาดใหญ่หรือจะไปจังหวัดไหนก็แนะนำให้รีเช็คระยะทางนะครับแล้วก็ อยากจะ ให้ วางแผนการเดินทางดีๆนะครับผมก็ ค่าน้ำมันที่ผมขับมาก็เกือบได้ค่าตั๋วเครื่องบินเลย โอเคแล้วถ้ารอบหน้ามีไปจังหวัดไหนอีก ก็เจอกันอีกทีนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ในการเดินทางอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งยังไงก็ฝากกดแชร์และติดตามเพจ Quartum JG Rider ด้วยนะครับแล้วมี TikTok นะครับ Quartum JG นะครับสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ